อนนี้นะคะทุกคนเราก็ถึงกัน แล้วก็มาซื้อไก่ ฮายทุกคน วันนี้นะคะ เจก็มีนัดไปเที่ยวกับแม่ใช่ไหม แล้วเราก็จะเอาทองนะคะ ไปเซอร์ไพรส์มามีเรา ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นเซอร์ไพรส์นะคะ ก็คือนอกจากจะพาไปเที่ยวแล้ว เราก็จะให้ ก็คือเราไม่ได้กลับบ้านมาประมาณ สามสี่เดือนแล้วนะคะ ก็เลยแบบ อืม ไปเที่ยวกับเขาสักหน่อย เอา
ให้ของลงไว้ก่อนกล้วยอ่ะ
ใช่ค่ะวิของเยอะมาก วางของ หนูก็ต้องเป็นคนขับอยู่แล้วสิ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ถึงกันที่ ไหนเราไม่รู้อะแบบอีกสิบเอ็ดโลอะคือเราจะเข้าแบบอุดรแล้วนะคะทุกคนซึ่งเจอะอยากจะบอกว่า คือมันเป็นอะไรที่อยากมาแชร์ว่าเวลาที่เราขับรถอะคือแม่งต้องมีสติมากเลยนะทุกคนมีสติในระดับที่แบบเอ้ยคือมันต้องมีเยอะจริงๆเว้ยคือ คือเจจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง คือเจอะกำลังขับรถอยู่ใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบว่ามีรถกระบะอีกคันหนึ่งที่แบบเขาอะขับอยู่ข้างหน้าเจแล้วมันจะมีรถลากเว้ยทุกคนคือมันขับอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมซึ่งรถลากเนี่ยคือขนแบบเสาไฟฟ้าอะไรแบบเนี้ยแล้วปรากฏว่ารถคันนั้นทำอะไรรู้ปะคือมันตีไฟแบบแค่ประมาณวีสองวีอะแล้วมันก็แบบเลี้ยวเข้ามาในเลนขวาเลยซึ่งแบบอันเนี้ยเจแม่งคือตกใจมากตกใจแบบเฮ้ย what the fuck อะไรเนี่ยแบบเอ้ยทำไมขับรถอย่างนี้คือเอาง่ายๆถ้าแบบว่าเสาไฟใช่ไหมตรงรถแบบหัวลากอะแบบมันมันต่ำกว่านี้คือแม่งสามารถปัดตกแบบ รถกระบะคันที่อยู่ข้างหน้าเจได้เลยซึ่งมันเลยเป็นสาเหตุที่แบบว่าเออเจอะไม่สามารถที่จะต้องแบบถ่ายในช่วงการที่แบบเออขับรถแบบนี้ได้นะคะเพราะว่า เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของมีด้วยนะคะส่วนของอะไรเงี้ยเราก็ตั้งใจว่า จะยังไม่ให้เราจะแบบว่า เอาไว้เซอร์ไพรส์นางละกันใช่อาจจะแบบไม่ได้เยอะแต่ว่าเต็มใจให้อยากให้เพราะว่าไม่ได้เจอนางแล้วนางมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเจจะถ่ายดูสีหน้าคนที่แบบนั่งรถแล้วก็บ่นมาทั้งทาง นี่ใครเอ่ยตื้อดื้อตื้อดื้อ เอา ลืมลืมลืม ไปแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึง อำเภอบ้านดุงแหละซึ่ง เราจะไปเซเว่นกันก่อนนะคะทุกคนไป ซื้อขนมกันลมพัดเย็นมากเหมือนฝนจะตกเลยอะ รอเราในรถนะทุกคนเราก็จะเดินมาเซเว่นด้านข้างก็แบบมีขายเสื้อผงเสื้อผ้าด้วย ของ กินเยอะ นั่นนะทุกคนแต่ว่า เจ แบบไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เป็นประจำเดือนแต่ว่าใกล้หายแล้วแหละ ของกินเยอะมาก ก็ต้องเลือกนม สินค้า ที่แบบ โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือ เรา ซื้อของแล้วเราขออบ แป๊บนึง เซเว่นเนี่ยดีนะทุกคนเขาก็จะมีที่นั่งรอให้อะไรเงี้ยแบบ เยอะนะกว้างนะ เหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ ตาดาเอ้า หนูลูก อืม ค่ะทุกคน เราก็จะเดินทางไปที่พักกันก่อนวันแรกก็ไม่มีอะไรเพราะว่าเราขับรถไกลมากอะ จากโคราชมาที่นี่ก็ห้าชั่วโมงกว่าแล้วตอนนี้ก็คือสี่โมงกว่า คนเราก็มาซื้อไก่ย่างกับปลาเผากัน ซาดา เอ่อพี่คะเอาอันนี้ตัวหนึ่งค่ะ ซาดา ต้อง นะคะเราก็ถึงแล้ว อันนี้คือที่พัก ของเรา ในค่ำคืนนี้ วันนี้มีงานด้วยตรงนี้เขากำลังต่อเติมนะคะทุกคนซึ่งใครจะมาพักก็สามารถมาพักได้ อันนี้เขาเรียกว่าคุ้มเวียงจันทร์ก็กำลังต่อเติมนะคะถูกมากเลยทุกคนในราคาแบบ ตีไปห้าร้อยละกัน ทุกคนห้องอ่ะมันน่ารักมากเลย ก็บอกเลยว่าห้องแต่ละห้อง แบบน่ารักมาก ทุกคน เยี่ยมภูพิงนะคะ เป็นรายเดือนรายวัน ก็ได้ยินอาจารย์นะคะ บอกว่าวันนี้เนี่ยเขามีงานก็คือจะเป็นงานแบบ เป็นงานตอนกลางคืนอะของที่นี่ซึ่งเราอะอยากไปนะคะทุกคนแต่ไม่รู้ว่ามีอยากไปหรือเปล่า แต่เห็นบ่นๆบอกว่าเหนื่อย วันนี้นั่งรถมาทั้งวันอะไรเงี้ยใช่เห็นแบบบอกว่า เออไม่อยากไปอะไรเงี้ยแบบเหนื่อยอยากไปพรุ่งนี้อะไรเงี้ยใช่ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เราอยู่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนตอนนี้ก็แบบไว้นั่งเล่นนั่งกินข้าวชิลๆอะไรอย่างงี้ใช่ ที่นี่ค่อนข้างสงบนะคะทุกคนซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเป็นแบบอาหารการกินอะไรเงี้ยเยอะมาก จริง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 ก็อยากจะบอกว่าวันเนี้ยมันมีงานใช่ไหมเราก็อยากไปไงแต่มีอะเหมือนไม่อยากไปเลยอะอยากเช่ารถมอไซค์สักคันแล้วเงี้ยๆไปอะไรเงี้ยแบบไปแบบไม่บอกเขาอะไรเงี้ยก็เราอยากไปอะแบบคือเอาจริงๆวันเนี้ยเจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันเนี้ยเป็นวันพระเราเราแบบต้องบอกก่อนว่าเราไม่รู้ว่าวันเนี้ยมันคือวันพระไงแล้วเราก็อยากไปก็นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเจอะจะแบบว่าขอเวลาไปอีทอีทข้าวก่อนคือตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยทุกคนหอยนั่นแหละค่ะก็สำหรับใครที่อยากมาพักที่นี่ก็คือมาพักได้เลยนะที่นี่แบบเงียบสงบอาจารย์น่ารักใจดีมากมาได้เลยจริงๆแบบดีอ่ะมันดีจริงๆทุกคนขอเวลาไปอีทข้าวก่อนนะ
ได้ค่ะหมายเลขหนึ่งของซ้ายมือ
อ่าหนูหนูขอถามได้ไหมคะอาจารย์ว่าอ่ะที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะแบบที่เป็นแบบว่าคำชะโนดอะค่ะหนูอะได้ยินเขาแบบบอกว่าแบบเหมือนจะมีคนแบบว่าเขาเรียกอะไรผีผีจ้างคนอันนี้จริงไหมคะอาจารย์
มันจะเป็นผีจ้างหนังเนาะตำนานแต่ก่อนผีจ้างหนังผีจ้าง
อ๋อใช่ใช่ค่ะอันนั้นจริงไหมคะอาจารย์
อันนี้อ่ะก็ก็ได้ฟังมาเหมือนกันแต่ว่า
<laughs>
ครูเป็นคนเชียงใหม่เลยแล้วก็มาบรรจุที่นี่เพิ่งมาอยู่ตอนปีห้าเจ็ด
อ๋อ
ก็เลยไม่ไม่ไม่ได้สัมผัสว่ามันเป็นอะไรยังไงเพราะว่าเพิ่งมาบรรจุตอนปีห้าเจ็ดมาบรรจุอยู่ที่นี่ก็เลย
ปีห้าเจ็ด จริงจริงจริง งามแฮงบวงสรวงกันตอนกลางคืนทุกคนเราก็มาแล้ว อันนี้น่าจะแบบเป็นหนังกลางแปลงใหญ่มากเลยอะมีตรงนี้สวยกว่า
อ่ะเดี๋ยวยกครูนะ ของอาจารย์เคอาจารย์ชัดพร้อมด้วยแฟนเพจทุกท่าน ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสต่อพระรัตนตรัย
นะคะทุกคนก็เป็นบวงสรวง
นะโมตัสสะ จีกัมมัง มโนกัมมัง สัพพะ
หลาน
พร้อมทั้งเปิดโช
พร้อมทั้งเปิดโชว์มังอาปาโก
เปิดมังอาปาดโกหิงสีมามังหิงสีสิปาดโก
หิงสีมามังหิงสีทิปาระโก มามังจตุปโทหิงสีมามังหิงสีปะหุปโท
มามัง โรหิงสีมามังหิงสีปะหุปโร
สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวราสัพเพ
เพสัตตาสพเพปานาเพภูตาจเกวราสัพ
โอเคค่ะทุกคนก็คือ อันนี้นะคะเป็นแบบว่าการรำบวงสรวงแค่แบบว่าเบื้องต้นแล้วก็เดี๋ยวอันเนี้ยเขาจะรำต่อนะคะ แต่ว่าเราจะถ่ายให้ทุกคนดูแค่แบบว่าอันนี้ก่อนนะคะ
แม่กราบพระซื่อๆมื้ออื่นน้องค่อยมาไป
อ๋อนี่คือลาท่านเฉยๆอ๋อ
ใช่